นักเรียนทุกคนขอความสนใจหน่อยค่ะ นี่คือเจมี่นักเรียนแลกเปลี่ยนของเรานะคะ เลือกนั่งที่ไหนก็ได้ตามสบายเลยจ้า เออไม่หลั่นนะจ้า ว่าขอผมนั่งตรงนี้ได้ไหมครับ ไม่ได้จะที่นั่นมีคนนั่งแล้ว เอ็ม เฮจะไปไหนนะ กลับมานี่เดี๋ยวนี้ เออ เออ สวัสดี เสื้อผ้าของเธอดูแปลกไปหน่อยนะ ที่โรงเรียนทุกคนใส่แบบนี้ แล้วกระเป๋าเป้ของเธอล่ะ เออกระเป๋าเป้สงสัยผมคงลืมไว้ที่บ้าน โบยูนิคอร์นไม่ใช่ ไม้กวาดก็ไม่ใช่ หมวกของน้องสาวมันมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย กระเป๋าเป้ผมอยู่ไหนกันนะ อะไรวะนั่น อาจให้ผมเป็นพ่อมดนี่นะ โอ้ยทำไมผมต้องยื่นมือออกไปตลอดเลยเนี่ย ไม่ควรมาอยู่ที่นี่
เหนียว
กลับบ้าน เธอไปเอามาจากไหนน่ะ มันอยู่ที่นี่ตลอดแหละ อ้อคาบเรียนเริ่มแล้ว โอเคงั้นมาเริ่มบทเรียนของเราด้วยการตรวจการบ้านกันก่อนนะ แล้วคนแรกก็คือเจ ไม่ไม่ใช่ผมนะ เจ เจมี่ อ่ะก็ได้ คืออันนี้ของผมหรือเปล่า เอ็มเอ็มเอ็มนี่ไง การบ้าน โอ้เอาหนาเปิดสิ บอกให้เปิดไง ดูเหมือนเธอจะต้องการผู้ชายจริงๆมาช่วยแล้วล่ะ ไม่ใช่วันนี้หรอก เออ อุ้ย ใช่ เกิดอะไรขึ้นเหรอ ฉันลืมกุญแจล็อกเกอร์แล้วคาบเรียนจะเริ่มในอีกห้านาที ของกับการบ้านฉันอยู่ในนั้นหมดเลย ขอลองหน่อย โอเค เสร็จ ว้าว นายเป็นพ่อมดจริงๆ ด้วย ไปเที่ยวกันพรุ่งนี้ดีไหม ฉันจะไปรับตอนบ่ายสามนะ ไปเที่ยวเหรอ ในที่สุดเธอก็เลือกถูกแล้ว อันนั่นไม่ใช่สำหรับฉัน แล้วเธอก็ไปซะแล้ว นี่โต๊ะของคุณครับค่ะ ขอบคุณครับค่ะ หืมที่นี่มันน่าเบื่อจัง ไม่เหมาะกับค่ำคืนโรแมนติก เอาละแบบนี้ดีกว่า แล้วก็ขอเวทมนต์อีกนิดหน่อย สมบูรณ์แบบ เออ ฉันดูโอเคไหม คุณดูดีมากไม่ต้องกังวลคู่เดทของคุณครับค่ะ สวัสดี มีอะไรแปลกๆกับเจมี่คนนี้นะ ตลกมากเลย อะไรนะเขาไปถึงขั้นแรกกันแล้วเหรอ บิลของคุณเทิดครับ ขอบคุณเยี่ยมมาก ขอโทษคุณเข้าใจผิดแล้วบิลเขียนว่าหนึ่งร้อยดอลลาร์ไม่ใช่ห้าสิบดอลลาร์ ฉันคิดว่าคุณเอาบิลผิดมาให้ เขาเอาบิลจากโต๊ะนั้นมาให้เราน่า เสร็จแล้วไปกัน คุณต้องจ่ายค่าอาหารก่อน คุณต้องจ่ายค่าอาหารก่อน โอ้โหฮ่าฮ่าเออ ปล่อยฉันไป เฮ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เออ ชู่อย่าร้อง ฉันดูเหมือนเจมี่มีพลังวิเศษนะ
ทำไมคิดแบบนั้น
อันนั้นง่ายมากเลย เขาใส่เสื้อคลุมแปลกๆแล้วก็หล่อด้วย แล้วเวลาฉันอยู่ใกล้เขามักจะมีเรื่องยุ่งๆเกิดขึ้นกับฉันตลอด
เฟดดี้เธอราคาตัวฉันมากเลยต่อยฉันเดียวนี้
ฉันไม่ได้มัดเธอสักหน่อย เธอเอาแขนไขว้หลังเองต่างหาก อ๋อ โอเค
ยังไงเธอก็ไม่มีหลักฐานอยู่ดี แล้วถึงจะมีเขาก็เป็นคนดีนะ
การล่าแม่มดเพิ่งจะเริ่มต้น ฉันรู้นี่หนังสือคาถา คาถาทำอะไรได้ ตอนนี้เธอจะลูบหัวฉันทั้งวันทั้งคืนได้ไหม โอ้ฉันจะแก้ไขมันยังไงดีล่ะ ผิดแล้ว ในที่สุดนี่แหละที่เราต้องการ ทิ้งความสงสัยไปนอนลงบนตัวฉันแล้วหลับซะ นั่นแหละคือสิ่งที่เราทั้งสองต้องการ เออนี่มันแปลกสุดๆเลย ไม่ไม่ไม่ ไม่ เฮ้อในที่สุดฉันก็แก้ได้แล้ว ฉันทรงพลังที่สุด เฟรดดี้นายจะเปลี่ยนเสื้อผ้าบ้างไหมเนี่ย เดี๋ยวฉันจะโชว์ให้นายดูเองว่าจะล้อฉันยังไง ว่าเฟรดดี้นายไปปล้นร้านมาหรือไง ฉันว่าถึงเวลาสลับบทบาทกันแล้วล่ะ อ่า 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 เกิดอะไรขึ้นกับพวกเรานี่ เออ ทั้งโรงเรียนจะได้รู้ว่าห้ามมาเฟรดดี้เด็ดขาด อ่า นี่นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เออ โอลินช่วยฉันหน่อยได้ไหม อ่า สี สี อะไรนะ ใครทำแบบนี้กับพวกเธอ เฟรดดี้เดินเข้ามาในห้องแล้วเริ่มร่ายเวทมนต์เพราะพวกเราล้อเขา ฉันคิดว่าเขาเจอหนังสือคาถาของฉันแล้ว สงสัยฉันไม่ควรแกล้งทำเป็นไม่รู้ว่านายเป็นพ่อมด โอ้นั่นร่างกายของฉัน หมุนมันมาทางฉันหน่อย เดี๋ยวฉันจะจัดการให้เอง แบบนี้ดีขึ้นแล้วขอบใจนะ โอ้ โอ้ขอบคุณนะ ขอบคุณมาก โอ้ เราต้องหาเฟรดดี้ให้เจอก่อนที่เขาจะทำอะไรอีก ไม่ต้องไปไหนหรอก นี่หนังสือของเธอ นายเอง ฉันจะให้คนเห็นตัวตนที่แท้จริงของนายเอง พอเวทมนต์ของนายสำหรับวันนี้เถอะแล้วคืนหนังสือฉันมาก่อนที่นายจะส่งโลกไปอีกกาแล็กซี่ขอโทษนะเฟรดดี้ จริงๆ ฉันรู้เรื่องพลังเวทมนต์ของเจมี่ตั้งแต่วันแรก มุกตลกแย่ ขอโทษ อะไรนะ งั้นฉันทำอะไรลงไปเนี่ย ไม่มีใครคุยกับฉันอีกแน่หลังจากนี้ ไม่ต้องกังวลฉันลบความทรงจำของทุกคนเกี่ยวกับเรื่องวันนี้ไปหมดแล้ว เพื่อเป็นการขอโทษฉันจะสอนทุกอย่างที่ฉันรู้ให้เธอ ว้าวเก่งมากเลยนะพ่อมดแม่มด สวัสดีพ่อมดแม่มดน้อย ถ้าอยากดูเวทมนต์อีกอย่าลืมกดติดตามช่องของเราแล้วก็ TikTok เวทมนต์ของเราด้วยนะ ขอให้สนุกนะเจ้าเจ้าตัวน้อย